ດຽວນີ້ອາຈານກຳລັງຊິຜ່າຕັດປາ
มือดีมาจวนแค่เสื้อจานขึ้นได้ไหม
ใน
มือเว้ยมีเออเออ
ขั้นตอนของเราจะฆ่าตัวป่า
เสียบอะไรจ้ะ
ເອົາອາຈານທີບຍັງເມື່ອກະທີບ
พี่แม่จ้ะ
สกองโต๊ะสกองโต๊ะ
ຄລິບມີອະໄລອາຍານກ້ອງແຫ້ງຜູ້ສາວ ອ່າກັບສະບາຍດີເນາະ
วันนี้มา
ກັບສະບາຍດີເນາະຍິນດີເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ PK ทู J ເນາະມື້ນີ້ກໍຊິມາເຮັດຜ່າຕັດປາເນາະເອີອາຈານຊິຜ່າຕັດປາເນາະແຕ່ພ້ອມແລ້ວ
ການທົດລອງນະ
ໄປເບິ່ງນຳກັນຢູ່ຫ້ອງທົດລອງເນາະຢູ່ໂຮງຮຽນມສນ້ຳ ບາກ
เราฝากเกมเด้อ
ອ່າເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມໄປມາ
มา
ມາເບິ່ງແມ່ຄົວຂອງເຮົາ
เรารีเวอร์ก็ได้ช่วงเนาะ
ອາຈານເຮົາກໍຈະຜ່າຕັດປາແລ້ວກໍມັນສັ່ງແລ້ວວ່າບັນທຶກລາຍລະອຽດຄະແນນເນາະເອີ
เรา
ປະມານນີ້
บักหน้าอาจารย์คนงามมาเด็ดดู
น่าเนี่ยสุดแต่เราก็กะกันมาก
ใส่ยังกูสอบเก็บทองแต่ว่าเราสอบเก็บทอง
ຮະ
อันนี้เนาะนี่มันเป็นกองครับ
เอาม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 าเดี๋ยวมารวมกัน
ມາເບິ່ງນຳກັນມາເບິ່ງນຳກັນ
บ่าวห้าสี่ต้องรอเนาะ
ເຮີ້ຍເຮີ້ຍເອີທັບມັນກໍດີຈ້ະມັນບໍ່ຕາຍສ່ຳນັ້ນ
มือดีมาจวนแค่เสื้อจานขึ้นได้ไหม
ในใน
มือเว้ยมีแรง
โอ้ยคนงามเฮ็ดเนาะ
โอ้ฆาตกรรมป่า
ຈັບດີໆບໍ່
แห้งๆ
โอ้ my god
โอ้เลือดออกดิ
ຣີວິວ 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 ຣີວິວ
ไอ้ถ่ายรูปกูเลยไอ้
ອັນນີ້ກໍແມ່ນອ່າຕົວຄົນເນາະວ່າຊານຣີວິວ
ຢ່າລືມຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເຮົາໄດ້ເດີ້
ຢ່າລືມກົດໄລກົດຕິດຕາມ ດຽວນີ້ອາຈານກຳລັງຊິຜ່າຕັດປາ
ໂອເຄ ຜ່າຕັດມັນກະເບີ
มึงก็
อวัยวะของปลาจะอยู่แต่ภาคส่วนท้องเด้อ หางกับหัวนี้จะมีแต่ฟันฟืม เห็นบอกไส้มันออกมาแล้ว โอ้ยอันนั้นกับระบบสุริยะจักรวาลมาเบิ่งป้านี่นะ มาเบิ่งป่าดันมาเบิ่งสุริยะจักรวาล
ອາຈານດຶງມັນອອກເລີຍແມ່
อวัยวะของมันเห็นบ่อันนี้อันนี้บ่มีแต่มีแต่อยู่นี่เด้อภาคส่วนนี้จะบ่มี มีแต่อยู่บนนี่เท่านั้นอวัยวะภายในของมัน อันนี้ตับเห็นบ่ตับ อันนี้มาเคยล่างเลยเด้อ อันนี้ไม่ย่างอันอันตัวดำๆนี่ไม่ย่างคุณโอฮูบอกอันนี้ไม่ย่างเออทุ่งบีเห็นบ่ป้าป่าตัวนี้ยังบ่ตาย อันนี้ลำไส้เห็นบ่บนนี้เห็นบ่ไส้ตัวนี้จะโตทะหูทวารหูทวารของมันจะอยู่บนนี้ ทวารบนนี้
กับปลาข้าว
นี่ได้เห็นบ่หูนี่นะเห็นบ่หูนี่นะ
เห็น
เออมันจะมีหูอยู่นี่
<laughs> เฮ็ดสร้างบ้านนี่ บ่จะกว้างก็ซะ
พริกแกง แกงใส่ขนอพริกต้มยำ
เออนี่ก็อยู่ห้องทดลองเนาะเออ ห้องห้าสี่ว่าซาน ห้องทดลอง อยู่โรงเรียนมศน้ำบากเนาะ เออเออ
ขั้นตอนของเราจะฆ่าตัวป่าเนาะ
โอ้ย เออ
นี่คือการฆาตกรรมป่า
ข้าวมากี่ศพยี่สิบศพ
นี่คือการฆาตกรรมป่าเด้อ
ของกูบ่ ทุ่งปลาน่ะ
อ่าก็ผ่าตัดปลาเป็นที่เรียบร้อยนะก็สิไปครัวกินเนาะเออแต่งกินเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิออกจากห้องทดลองนะเห็นบ่ห้องทดลองเนาะไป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 
เอ้ยจับจุดนะสุด หักเด้อ หักเด้อ ลงเลยลงเลยแม่ หักเด้อ หักเด้อ
<laughs> เดี๋ยวนี้ก็กำลังไปห้องครัวนะเออเฮือนครัวว่าซั่น
แต่งกินว่าสั้น
ไปไปครัวซึ่งมานะเออบ่วงนี่ยัดห้องนี่นะกุดหมดดูบ่วง
พวกคนเลยย้อนนี่
ดัรกันแน่บ่วง
อาจจะถ่ายมารีวิวห้องน้ำนะครับเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นห้องอ่านเนาะอ่าเธอ
อาจจะมันเจียง
มีมีปึ้มทุกรูปแบบเลยเมกุนนี่เราไม่เรียนลังอันไม่จดชื่อเดี๋ยวนี้ก็กำลังสิล้างป่าเนาะเรียงกันมาไว้จากอาเจอออาเบอร์ <laughs> ลำแม่จานลำแม่เออเรียงเออ
เดี๋ยว
ตัวนี้นี่นะ
เฮ้
เกินมาละเกินนี่
มา กำลังก่อจังหวะกี้สิตัดป่าหรือว่าสิตัดมือ <laughs> มีดก็มีแต่ดวงเดียวมีด
โอ้ นี่แล้วบ่ต้องปักลาย
โอ้บานี่ก็จ้าเติบ <laughs> นะประจาเลยไทยนี่ก็ได้
ฮักเด้อแต่บ่กล้าบอกเว้าหยอกซื่อๆบ่ต้องยิ้ม
เฮ้ย โลอ่ะมันจะเมื่อเคียงแม่แปล
เคียงกันล่ะ
เฮ้ยได้กี่แม่
อันนี้มันสาวมกตลาดเนาะซื้อน้องเข้มเนาะ
กระเป๋า
เห็นน่ะทูบรูหัวใจ
<laughs> ດຽວນີ້ກໍກຳລັງຕົ້ມນ້ຳເນາະດຽວນີ້ນະ ເອີ <laughs> ໜ້າກັນໄມ່ເກີນນະ ກີມມอมาสกี
มอสกี้
มอดิเจเจมเน
อาจารย์สุกี้
<laughs> จานกำลังเสียบ จานกำลังเสียบสายไฟ
เสียบ <laughs> อาจารย์กำลังเสียบ <laughs> อาจารย์กำลังเสียบ
<laughs> จานกำลังเสียบสายไฟ หน่อยกันเบ้นเมื่อกี้นี่
บ่ขึ้นมามันเสียบ
นี่
มักแตงเสียบเด้อ
เฮ้ย เจ้าหน้าเหมาะสมกับหน้าที่นี้ด้วยกัน
ດຽວນີ້ເຮົາກໍຊິໄປເອົາ ໝາກ ລຸງ
โอ้ว้าว very good
ທ້າວອ້າຍກຳລັງຊິຂຶ້ນເນາະ
โอ้ว้าววิธีขึ้นกกไม้ของเจ้า
ໝາກ ລຸງ ເອີ ຂຶ້ນຫັນຫັກເລີຍເດ້
มักรุงเด้อมักรุง
ໝາກລຸງໝາກລຸງບໍ່ເຫັນເນາະສຽງມັນ ເອີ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 
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ขึ้นตรงไหน เออ
บ่ลมบ่ลมกู
ມັນວ່າໝໍນີ້ບໍ່ຟົດຈັກເທື່ອ
โอ้สุกเบิ่งดูน้ำหั่นน่ะ
นี่กำลังฝนแล้ว โอ้ยสุกนี่แหละต้มยำ
<laughs> ຕົ້ມ ໂທລະສັບ ເລີຍ
อ๋อต้มยำต้มยำเลย
<laughs> ຈານລານໂອປອກໝາກຫຸ່ງຊະໂອຈະມາເພື່ອຕະກີ້ນາງນ້ອຍກຳລັງຕຳນະຈັງຫວະນີ້ບາລິກເກີດຕານະ
อีหน่วยแน่
ເກັ່ງຕຳໂອ ຈັກໜ່ວຍແທ້ໝາກເຜັດ
มากรัศา
ຍັງບໍ່ພໍຍັງບໍ່ພໍ
เขาเรียกอ๋อ
ຫາຕະຫຼອກໂຄເດ້
เข้าบ่แลเข้าน่ะ
เขาเรียกเขาเรียก
เอามาไล่คน
ບໍ່ນ້ອງບໍ່ໄດ້ເອົາມາວ່າຈະກັບໄປເອົານີ້ນະ
นี่ปิดไฟก่อน เอาลงมาหุงเราบดันปิกเนี่ย แม่ยิ้มเลย แซ่บอะไรจ้ะ
ตักเลยไม่ได้ตักเลยอันนี้
ขันแซ่บนะเนี่ยจะไปโรงเรียนเนาะ
ເອົາຈານທີບຍັງເມື່ອກະທີບນະ
พี่แม่จ้ะ ภาพหลุด ได้หมดเด้อ
ດຽວນີ້ກຳລັງຊິກິນເຂົ້າເນາະ ກິນເຂົ້າຢູ່ຫ້ອງ
มาเสิร์ฟพนมกูเน่พนมกูเน่ ละถ่ายกูได้ไหม
เล่นเกมอยู่ ห้านาที
อู้ อู้ บ่พอเบิ่งอ่ะ
มีนะเขาจะมาเปิดเมนูเฮ้ยมันติดนี่ต้มยำป่ายั่วๆจ้า
<laughs>
บอยแดงเอาลงไป เนยส่ง เดินอยู่ข้างล่างแล้วไปคอยนั่นเอง
ยาริเกยาริเกยาริเก
ยำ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 มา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  เห็นยังดูเกี้ยว
ยาริยาริ
ยับไปได้
ยำยำ เออสนับสนุน กินก่อนละเด้อ
แอบเข้ากู
มาได้มาได้
น้อย มาได้มาดู ได้หน่อย
ว้าว ว้าว
ว้าว
กินทำงานคือหน้าตาแดง
งูสารยอมมาขัดยามาจะมาก็
กำลังด้วยเอาแหละมาเข้าทุก
เขียบตาย
โอ้ยอ่ะ
วันนี้ฉันเลี้ยง เต็มที่วันนี้ฉันเลี้ยง
ว้าว
กำลังล่ำ ตัวมือจับแล้ว
เอาบ่มีบอลปากกระดูกเนาะ
สกองโต๊ะ สกองโต๊ะ
ปลานี่เลย
เขาจะแอบทะลุไปเนี่ย
อาจารย์ว่า สมเกลือ
ร้อยตอน
ร้านนี้แหละ
นักเลงห้องแกม
จานถ้วยโปด
เออ คือเราไปรวยล่ะเอา
ข้อเด้อ ข้อเด้อ
ไปเถอะ
เวนมาเยอะ เอาเว้ยแม่นะอุปดันเนี่ย
นี่ป้าเฮ้ยแม่แม่
เปอะเปอะเปอะ
เรื่องมันมันแซ่บแล้วก็เบิ่งจับจ้องกันเลย
ที่มือไพ่มันแซ่บใช่ปะ
ขัดไทยป้า
อร่อย
แซ่บ
เมื่อไหมเมื่อไหม
เพื่อว่าบ่แซ่บมาเฮือนดู
ว้าว
อย่าอ้วนอย่าอ้วนเรา
ครับเดโอมาสวัสดีอ้วน
ไม่เอา
แม่จะนักเลงของแกมเลยครับ
เอาลิ้นกินดู มังอมตีหน่อยกีนะ
มันยาวตัวเข้ามาตัวเฮาเออรับตักเรื่องก่อน
กินแต่หักเด้อ
อาจารย์
เด้อนักตี
อาจารย์อาจารย์ครับ
โต๊ะไพ่ผสม
บ่อาจารย์อาจารย์มองกล้องเลยอาจารย์เบิ่งกล้องเลย
สมองกอง
มอง
อาจารย์ไปเบิ่งกล้องอาจารย์เบิ่งโทรศัพท์ เราจะลิงให้ปลาเลยดีตัวนี้
ว้าวไอ้มาเลย
เบิ่งอาจารย์กินข้าวอย่าอย่า
ต้องเพิ่มแม่จ้ะ
เอออย่าเจอนั่นสุวรรณกันเนี่ยมานะเฮ้ยกินรึบแอบโอเดยันนอละรอโคนะ
อร่อย
บีมกับคะแนนกินเนาะกินข้าวกินอยู่เฮือนค่อยก็ได้
อันคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะเบิ่งแม่กินจนอิ่มเนาะอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย
ว่าซัน <laughs> อ่าคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะถ้าอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปเนาะโอเคคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เด้อ บายบายครับ